บุญด้วยอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับนางสาวปราณีสบายใจสาธุสาธุนะจ๊ะวันนี้นะครับสาธุชนตัวเองครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนางหนูไกลนะครับ สาม สามุติลังนะครับคุณหนูไกลสามุติลัง นะครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอ้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับ
บ่ทันแจกเนาะ
อำเภอปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้นะครับคุณหนูไกลนะครับสามุติลัมนะครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มาร่วมบุญด้วยอีกสองร้อยบาทนะครับปัจจุปัจจัยเดินทางข้ามจังหวัดมาสู่ยังวัดสะแกงามแล้วสาธุสาธุครับร่วมบุญสร้างกุฏิสงฆ์รังใหม่นะแม่นะวันนี้นะครับบุญใหญ่แล้วนะครับบุญกฐินนะครับบุญนี้เขาบอกว่าเป็นการทานปีนึงเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับใครจะมาทอดกฐินอีกไม่ได้แล้วนะครับเพราะเจ้าภาพท่านหนึ่งและก็มีบริวารนะครับทอดได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งวัดและวัดนั้นพระต้องอยู่ครบ
ถวายพระ พระถวายพระ
พรรษานะครับครบถ้วนโดยไม่ขาดพรรษาต้องมีห้าองค์ขึ้นไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับปากกานะครับปากกาตัวนี้นะครับเพียงพอไหมนะครับ คณะบุตรธิดาของ คุณพ่อน้อยคุณแม่ส่วนโมรัญญานะครับวันนี้มาร่วมบุญด้วยนะครับตองด้านนี้นะครับตองด้านนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ ขออนุโมทนากับคุณลินดานะครับคุณลินดาพร้อมสามีนะครับทีมงานก่อสร้างกุฏินี่แหละนะครับวันนี้คุณลินดาพร้อมสามีนะครับก็มาร่วมบุญกฐินด้วยอีกสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทอนุโมทนาบุญนะครับนายสุวรรณนะครับ โพไทยนะครับพร้อมครอบครัวก็มาร่วมบุญกฐินด้วยอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณนิตานะครับพร้อมสามีนะครับอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุภรรยาทำบุญก็นึกถึงสามีนะครับก็ต้องเขียนชื่อสามีคุณบุญเรือนนะครับคุณพี่บุญเรือนปานสมุทรนะครับก็มาร่วมบุญกฐินอีกหนึ่งพันบาทครับคุณพี่บุญเรือนปานสมุทรนะครับคุณพี่อุดมปานสมุทรก็มาร่วมบุญกฐินอีกหนึ่งพันบาทนะครับคุณพี่อุดมปานสมุทรนะครับ
เอาไปหมด อันนี้คนเลย อันนี้คนหนึ่ง
คุณปัทไมโมรัญญาอาสาธุด้วยครับซึ่งเป็นบุตรของ คุณพ่อน้อยคุณแม่ส่วนโมรัญญาครับอีกหนึ่งพันบาทสาธุสาธุนะครับ คุณเอกอนะครับคุณอ้อนะครับ โมรัญญาก็อีกสี่พันบาทสาธุ คุณลำไยนะครับโมรัญญานะครับและครอบครัวก็มาร่วมบุญกฐินอีกห้าร้อยบาทและห้าร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาคุณนฤมลนะครับวงศ์สิพัฒน์นะครับและครอบครัวนะครับ